จากประสบการณ์เครื่องเสียง high-end อันยาวนานกว่าหลายสิบปี สัมผัสผลิตภัณฑ์ super high-end ที่แพงที่สุดในโลก กับหลากหลายแบรนด์ดังพร้อมสรรพในทุกๆระดับราคา ค้นพบในความเป็นตัวคุณ Audio Absolute
สวัสดีครับ มาพบกับผมเฟิร์สนะครับ เช่นเคยนะครับที่รายการ Audio Absolute นะครับผมก็อาทิตย์นี้หรือคลิปนี้นะครับผมผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปพิเศษสำหรับผมนะ ก็ตื่นเต้นอยู่เพราะว่าครั้งแรกที่ผมอ่ะจะเปิดตัวสินค้าก็ถือว่าปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคุณพ่อนะครับผมแต่ว่าผมอ่ะได้คุยกับคุณพ่อหลาย ๆ ครั้งมาก ๆ เพราะว่าสินค้าที่โชว์รูมเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะคุณพ่อถ้าใครได้ติดตามคุณพ่อหรือติดตามผมเนี่ยเราก็จะมีสินค้าเข้ามาที่โชว์รูมที่คุณพ่อเขาเลือกสรรเองกับมือนะครับว่าตัวไหนดีล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดตัว Luxury เก้าสิบ กับ Luxury หนึ่งสี่ห้า ไปนะครับก็คือเป็น Amp Solid Class A ซึ่งราคาเนี่ยก็ถือว่าน่าตกใจมากนะ เพราะว่าคุณพ่อเอาเข้ามาก่อน แล้วผมอ่ะไม่ได้รู้เรื่อง จนผมได้มาฟัง คือด้วยราคาด้วยสเปคบวกกับคุณภาพ แล้วราคาที่คุณพ่อทำ Class A Solid ผมคิดว่าไม่น่าจะมีแอมหายากมาก ๆ นะครับ ที่จะเป็น Class A ที่ราคาต่ำกว่าหลักแสน หลัก สองแสน แล้วเป็น Pure Class A แบบนี้นะครับผมอ่ะเราก็เพิ่งเปิดตัวนั้นไป แต่ว่าผมมาคุยกับคุณพ่อมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วว่าตัวผมจริง ๆ แล้วอ่ะผมอ่ะอยากจะพูดถึงตัวหนึ่งมาก ๆ ซึ่งเป็นหนึ่งใน bookshelf ที่ผมชื่นชอบที่สุดเลยก็ว่าได้นะ แต่คนอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักแล้วตัวเราเองเนี่ยแม้แต่ที่โชว์รูมเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงจนวันนี้ผมก็เลยขอคุณพ่อว่า คือผมขออยากพิเศษพิเศษให้ลูกค้าเราเลยแล้วกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวไหนก็ตามที่ผมรู้สึกว่าผมชอบผมจะพูด แต่ถ้าตัวไหนที่ผมรู้สึกว่า ถ้าใครลูกค้าที่ไหนเนี่ยได้มาคุยกับผมนะ ก็จะรู้ว่านิสัยของผมจริงๆแล้วผมก็จะเป็นคนตรงๆนะครับ คืออะไรที่ผมรู้สึกว่าดีในตัวของผมนะ ผมไม่ได้บอกว่า เอ้ย ความคิดของผมมันถูก แต่ว่าในการที่ว่าผมได้อยู่โชว์รูมนี้ได้ฟังทุกๆวันได้คุยกับลูกค้า ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวไหนที่ผมรู้สึกว่าผมฟังแล้วผมชอบ แล้วผมชื่นชอบมากๆ ผมก็จะเอามาพูดในรายการให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ผมขอเปิดตัวแบรนด์ Rosso นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์จากอิตาลีโดยขนาดแท้เลยนะครับผมเจ้าของเนี่ยคือคุณฟรานซิสโกนะครับผมซึ่ง เขามี passionate เกี่ยวกับการทำลำโพงมากๆนะครับผมอ่ะแล้วตัวที่ผมจะเปิดตัวในวันนี้เลยก็คือเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเป็น Rosso Fiorentino นะครับรุ่น Pienza S สอง นะครับผมซึ่งจะเป็นเจ้าตัว Bookshelf ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมข้างๆผมนี้ ส่วนคู่นอกเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นถัดไปนะครับ ชื่อว่ารุ่น Serraldo นะครับผมแต่ว่าวันนี้หลักๆ ใจความหลักๆเนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ แล้วก็เปิดตัวเจ้าตัวนี้ แล้วก็ ให้ราคาพิเศษเปิดตัวในเดือนนี้สำหรับท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับผมของลูกค้า Audio Absolute นะครับผมอ่ะเรามาถึงเจ้าตัว Pienza เลยละกัน คือจริง ๆ แล้วตัวนี้เป็นออกใหม่ล่าสุดเลยนะ จริง ๆ แล้วอ่ะลำโพงคู่นี้ของ Rosso เนี่ยเข้ามาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราทั้งจัดงานทั้งไปมิวนิกกันมา เปิดตัวสินค้าหลาย ๆ อย่าง ซึ่งกลายเป็นว่าเราก็เลยไม่ได้พูดถึงเจ้าตัวนี้ไป แต่เจ้าตัวนี้ตั้งอยู่ที่โชว์รูมเราตลอดนะครับตั้งแต่เข้ามาแล้วก็ผมก็ได้ฟังโดยเฉพาะฟังกับลูกค้าต่างชาติอย่างที่รู้กันนะว่าตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาแล้ว เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ คนที่ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแล้วก็ติดตามผมเยอะ แล้วก็เขาก็เลยขอให้ผมเนี่ยทำคลิปภาษาอังกฤษ ซึ่งลูกค้าต่างชาติเนี่ยเข้ามาเนี่ยแบรนด์ Rosso เนี่ยถือว่าดังมากในยุโรปนะครับผมซึ่งจริง ๆ แล้วแบรนด์ของเขาเป็นแบรนด์ที่ respected มากก็คือเป็นแบรนด์ที่ทางต่างประเทศ หรือลูกค้าต่างประเทศฝั่งยุโรปเนี่ยเขารู้ว่าแบรนด์เนี้ยคือแบรนด์ High End แบรนด์คุณภาพมาก ๆ นะครับผมแต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้รู้จักหรือว่ารู้จักกับที่โชว์รูมเราแล้วเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัว Pienza เนี่ยก็คือเป็นตัวรุ่นใหม่ เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้ามาในโชว์รูมเราเมื่อปลายปีที่แล้ว จนมาถึงตอนต้นปีนี้เดือนนี้ผมก็เลยถือโอกาสว่าผมอยากจะเปิดตัวคู่นี้เลยก็ว่าได้ เหตุผลที่ผมอยากเปิดตัวคู่นี้นะ จริงๆ เจ้าตัว Pienza เนี่ยมันคือ Bookshelf ซึ่งถ้าใครได้ติดตามผมเนี่ย Bookshelf เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าให้เลือกระหว่าง Bookshelf กับ Tower ถ้ามันมีถ้าเรามี space ผมคิดว่าผมเลือก Tower แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ Bookshelf เนี่ยข้อดีของมันคือมันกระทัดรัดมันสะดวกสบาย ด้วยการที่ว่าเราถ้าเรามีพื้นที่จำกัด ผมคิดว่า Bookshelf เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับผมพอมาเป็นเจ้าตัว Pienza เนี้ยผมคิดว่าในราคาของเขาที่คุณพ่อทำเนี่ยและในราคาราคาที่เรากำลังจะเปิดตัวเนี่ยลำโพงแบรนด์ Rosso ผมรู้สึกว่าเป็นลำโพงที่มีเสียงที่ธรรมชาติมากๆนะ ไม่ว่าแต่ก่อนที่เราจะถ่ายคลิปนี้ แม้แต่ก่อนหน้านี้ที่ลำโพงเข้ามาเนี่ยเราจะฟังก่อนตลอดนะครับผมเพื่อให้เรารู้ว่าเสียงมันเป็นยังไง เราจะได้แนะนำให้ลูกค้าได้ ซึ่งเจ้าตัว Pienza เนี้ยเป็นอะไรที่ทำให้ผมประหลาดใจมากๆนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะเข้าไปถึงเรื่องเสียงเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องสเปคของมันก่อนแล้วกันคร่าวๆ เนี่ยก็คือเป็นลำโพง สอง ทางนะครับผมเป็น bookshelf ตัวขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ผมถือว่าไซส์กำลังดีมากๆนะ ถือว่าไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับผมอ่ะส่วน tweeter ของเขาเนี่ยก็จะเป็น neodymium เป็น silk dome นะครับผมก็ผมถือว่ามันมีเหตุผลของเขานะที่เขาเลือกวัสดุนี้ในการใช้แต่เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง ส่วน mid range กับ woofer ของเขาเนี่ยเขาใช้เป็น carbon fiber นะครับผมซึ่งผมก็รู้สึกว่าเป็นวัสดุที่พรีเมียมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น port เปิดนะครับแต่มันจะเป็น port port เปิดของเขาเนี่ยจะยิงออกด้านหลังนะครับผมซึ่งทำให้มันโปร่งโล่งฟังสบายนะครับผมซึ่ง พอจะเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มาพร้อมขานะครับผมก็คือเจ้าตัว Rosso เนี่ยก็คือแบรนด์ Rosso เนี่ยถ้าใครได้เข้ามาดูนะดีไซน์ของเขาเนี่ยอิตาเลียนโดยขนาดแท้เลยนะผมเลยคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความสำคัญของการเราเลือกลำโพงอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าก็สำคัญไม่แพ้กันคือรูปลักษณ์และดีไซน์ ซึ่งรูปลักษณ์ของดีไซน์ของ Rosso เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ timeless ละกันคำว่า timeless ของผมคือ คือเอาไปตั้งที่ไหนก็สวย ไม่ว่าจะในยุคสมัยไหน เขาด้วยความที่เป็นอิตาเลียนนะครับผมก็คิดว่าในแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่ผมมีอยู่ที่โชว์รูมนี้ ผมคิดว่าหนึ่งในลำโพงที่สวยที่สุดเนี่ยคือออกแบบได้บางคนอาจจะไม่ได้ชอบในดีไซน์ หรืออาจจะชอบสีแบบอื่นหรือยังไง แต่ทุกคนก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเอาเขาออกแบบมาเนี่ยลำโพงของเขาเนี่ยทุกตัวทุกรุ่นเนี่ยได้เก๋มาก แล้วก็รูปทรงของเขาวัสดุของเขาลวดลายของเขาเนี่ยถือว่าผมคิดว่าสวยมากๆนะ และผมคิดว่าถ้าเป็นหนึ่งในลำโพงที่ผมจะซื้อไปเพื่อที่จะรู้สึกว่าเราไปตั้งโชว์ได้ ผมคิดว่า Rosso เนี่ยคือหนึ่งในแบรนด์นั้นมากๆเลยนะครับที่โชว์รูมเราอ่าพอมาถึงจ้า tweeter อย่างที่ผมบอกนะเขาใช้เป็น Silk Dome นะครับผมแล้วเหตุผลที่เขาใช้เป็น Silk Dome เนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะผมได้คุยกับคุณฟรานซิสโกนะครับผมที่งานมิวนิกสองสามครั้ง แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยใส่ใจรายละเอียด ขอเล่าประวัติหลังของเขาก่อนเลย คุณฟรานซิสโกเนี่ยเหตุผลที่เขาทำลำโพง Rosso ขึ้นมาเนี่ยเพราะสมัยเด็กเนี่ยเขาชื่นชอบลำโพง horn มากๆนะครับผมซึ่งเราก็รู้อยู่นะ characteristic หรือเอกลักษณ์ของลำโพง horn เนี่ยคือด้วยความที่ว่าเสียงมันจะหวาน เสียงมันจะอิ่มจะใหญ่ dynamic ดี ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะครับ แต่ว่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะทำลำโพงในแบบเวอร์ชันของเขาที่เขาชอบ แล้วให้ characteristic นั้นมีเอกลักษณ์แบบเดียวคล้ายๆกับลำโพง horn แต่เป็นลำโพงของเขาเอง ซึ่งเป็นลำโพง bookshelf แบบนี้นะครับผมเขาก็เลยออกเจ้าตัว Pienza มานะครับผมก็คือเป็นตัว เอส สอง นี้ มันจะมีอยู่ สอง สีนะครับที่อยู่ในโชว์รูมเรา มันจะเป็นวอลนัทนะครับซึ่งเป็นสีไม้ ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นไม้นะครับผม แล้วก็รุ่นที่แพงขึ้นมา ซึ่งเราต้องเพิ่มเงินขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม ซึ่งลายสวยมากๆนะ ยังคุยกันกับพี่เอ็ดดี้อยู่เลยนะว่ามันทำออกมาได้สวย แล้วก็ขาตั้งของเขาก็จะเป็นขาตั้งที่แยกของรุ่นเลย สมมุติว่าตัววอลนัทขาขาตั้งก็จะ match กันเป็นวอลนัทถ้าสมมติว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ขาตั้งเขาก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมอ่ะส่วนเหตุผลที่เขาเลือกที่จะเป็น Silk Dome นะ อย่างที่ผมบอกว่าเขาชอบในสไตล์ของลำโพง horn เสียงที่มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ที่เลือก Silk Dome เนี่ยคือ Silk Dome เนี่ยให้เสียงที่มันมีความอุ่นนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะ ถ้าเราฟัง tweeter ที่มันเป็นอาจจะเป็น stainless steel เป็นเหล็ก หรือเป็นอย่างอื่น เสียงมันเนี่ย Silk Dome เนี่ยจะมีความอุ่นกว่า และความสงัดกว่านะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเหล็กเนี่ยพอเราใช้วัสดุเหล็กเข้าไปเนี่ยถ้าใช้เป็นใช้ tweeter เป็นเหล็กเนี่ยเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะมีความแสบหูไปนิดนึง หรือว่าอาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะจี๊ดจ๊าดไปนิดนึง อาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าฟังไม่สบาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกเจ้าตัว Silk Dome นะครับเพื่อมาเป็น tweeter ของเขา ส่วนรุ่นสูงๆของเจ้าตัวอาร์ม Pienza เนี่ยมันจะเป็น Certaldo เป็น Siena เขาก็จะมีถ้าใครได้เห็นนะ ตัว Rosso เนี่ยรุ่นสูงๆเขาจะมี Super Tweeter ขึ้นมานะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าผม ไว้วางใจนะ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ฟังมาตลอดเลย พอมาเป็นเจ้าตัว Pienza เนี้ยคือด้วยความที่ว่างบของมัน และถ้าผมคิดว่าความคุ้มค่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยที่คุณพ่อนำเข้ามา Pienza เนี่ยด้วยราคาที่เรากำลังจะเปิดตัวเนี้ยผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผมอยากได้ลำโพงชุดเล็กๆ ชุดหนึ่งแล้วก็ชุดเครื่องเสียงชุดเล็กชุดหนึ่งจับคู่กับแอมป์ในห้องขนาดไซส์สี่คูณหกเนี่ย ผมรู้สึกว่าเจ้า Pienza เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ผมมากๆนะด้วยไซส์ของมัน เราจะไปวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ไปวางไว้ในห้องทำงานก็ได้ ไปวางไว้ในห้องนั่งเล่นก็ได้ แต่ผมคิดว่าห้องที่เหมาะสมกับมันจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องประมาณไซส์สี่คูณหกก็คือห้องประมาณนี้ หรือเล็กกว่านี้ก็ได้อาจจะเป็นสามคูณสี่ แต่ว่าถามว่าเอาไปใส่ในห้องห้าคูณเจ็ดได้ไหมได้ แต่ผมคิดว่าเรื่องเสียงเนี่ยเรื่องเวทีเสียง เรื่องอะไรพวกนี้อาจจะแพ้ tower แต่อย่างที่ผมบอกนะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า bookshelf เหตุผลที่คนเลือก bookshelf เนี่ยด้วยความที่ว่ามัน สามารถเข้ากับพื้นที่เล็กๆได้นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยนะ ในการที่ว่าเราจะย้ายไปอยู่ตรงไหน ไม่ว่าอยู่คอนโดเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัว Pienza เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าในคอนโดเนี่ยพื้นที่เราไม่ได้ใหญ่ เรามีโซฟา เรามีทีวี มีอีกคู่หนึ่งเนี่ย Pienza เนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้า ผมคิดว่าไม่เกะกะแน่นอนนะครับผม แล้วก็ ดีไซน์ของเขาสวยหรูดูแพงมากๆนะ แปลว่าใครเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องรู้แน่ๆว่าลำโพงคู่นี้เนี่ยคือ made in ต้องแบบ made in Italy แน่ๆนะครับ ด้วยสไตล์ของเขานะอ่าก็พอมาแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่า ใครก็ตามเนี่ยที่อยากรู้ว่าแนวเสียงของเขาเป็นยังไงจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่า คือความที่เป็นอิตาลีเขาใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะ เช่น อาร์มวัสดุของเขาที่เขาใช้อ้อแล้วจริงๆแล้วเราเลือกเราเลือกสีได้ด้วยนะครับ แต่ว่าที่เราเอานำเข้ามาเนี่ยผมกับคุณพ่อนำเข้ามาจะเป็นสีวอลนัทกับสีคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งเป็นสีที่เป็น standard อยู่แล้ว แต่ถ้าใครเนี่ยเขาอยากจะทำขึ้นมาอย่างเช่น ตัวลำโพงเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะเป็นแบบเป็นหนังสีแดงได้ เป็นหนังสีอื่นได้นะครับ แต่ว่าแบบนั้นเราก็ต้องสั่งทำเป็นพิเศษ ซึ่งผมรู้สึกว่าเจ้าตัวทั้งไม่ว่าจะเป็นสีวอลนัทหรือสีคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยผมคิดว่ามันสวยแล้วก็ดูหรูมากๆอยู่แล้วนะ ไม่ว่าใครที่จะเป็นทำบ้านเป็นสไตล์แบบเป็นวินเทจหรือว่าเป็นแบบโมเดิร์นหน่อย ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เข้าได้แน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสีวอลนัทหรือจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมอ่าก็หลังจากที่ผมได้บอกสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Pienza แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมาพบกับผมนะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเรื่องว่าประสบการณ์ของลูกค้าที่ใช้เจ้าตัว Rosso เป็นยังไง แล้วก็แนวเสียงเขาเป็นยังไง เดี๋ยวพบกับผมช่วงหน้านะครับผม
จากประสบการณ์เครื่องเสียง high-end อันยาวนานกว่าหลายสิบปี สัมผัสผลิตภัณฑ์ super high-end ที่แพงที่สุดในโลก กับหลากหลายแบรนด์ดังพร้อมสรรพในทุกๆระดับราคา ค้นพบในความเป็นตัวคุณ Audio Absolute
ก็มาพบกับผมในช่วงที่สองนะครับหลังจากที่เราพักกันไปแล้ว ก็ในช่วงแรกผมก็ได้พูดถึงว่าสเปคของเขาคร่าวๆมีอะไรบ้าง ซึ่งก็เป็นลำโพง bookshelf ทั่วไปแหละครับ แต่ในในวัสดุในระดับ high-end ในระดับที่มันดีมากๆนะครับผมสำหรับ Rosso ก็พอมาถึงช่วงที่ สอง ก็ช่วงที่ สอง ของผมเนี่ยแนวเสียงของเขาเป็นยังไง ซึ่งผมขออธิบายก่อนเลยนะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเจ้าตัวลำโพง Pienza เนี่ยเสียงของเขาเนี่ยถือว่าประหลาดใจมากนะ เพราะว่าพอได้นั่งฟังไม่ว่าจะนั่งฟังกับคุณเอ็ดดี้หรือนั่งฟังกับทางลูกค้าเนี่ยเจ้าตัว Pienza เนี่ยอ๋อขอบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้คือ แปดสิบหก ดี บี นะครับอยู่ที่ประมาณ แปด โอห์ม ซึ่งเป็นลำโพงที่ขับง่ายมากๆนะ แปลว่าแอมเนี่ย recommend เนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ วัตต์ถึงประมาณ ร้อย วัตต์เนี่ยก็ถือว่าขับมันได้อย่างสบายมากๆนะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ผมอ่ะได้จับคู่กับ เจ้าตัว แปดศูนย์ห้า ของ Melody นะครับผมซึ่งวัตต์เนี่ยมันเกินกำลังอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วอ่ะ ซี เอส แปดสิบแปด ซึ่งถ้าใครเนี่ยผมคิดว่าในชุดเล็กๆเนี่ยถ้าใครมีงบประมาณสัก สองแสน แล้วทุกแบบว่าอยากหาแอมอยากหาลำโพงที่จับคู่กันเนี่ยผมคิดว่าประมาณ ซี เอส แปดสิบแปด ซี เอส หนึ่งร้อย เนี่ยจับคู่กับเขาเนี่ยผมถือว่า perfect มากๆนะด้วยความที่ว่าแอมหลอดผมก็ยังชอบอยู่หรือถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้มันกระแทกกระทันขึ้นมีความหนักแน่นมากขึ้นตัว Luxury เก้าสิบ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยผมคิดว่าเอาอยู่มากๆนะคือไม่ต้องกังวลเลยเลยเวทีเสียงเรื่อง dynamic เนี่ยมาเต็มมากๆนะด้วยงบที่ไม่เกินประมาณ สองแสน ผมคิดว่าชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมโดยเฉพาะราคาที่เรากำลังเปิดตัวอยู่ในเดือนนี้นะครับผมอ่ะพอมาถึงเรื่องแนวเสียงเรื่องแนวเสียงเนี่ยคือครั้งแรกที่ได้ฟังลำโพง Rosso เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยเนี่ยคือเรื่องของเสียงมันจะหวานเสียงมันจะอุ่นนะครับแล้วก็ด้วยความแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะมีประกายแล้วที่สำคัญเนี่ยเสียงของมันผมฟังนะเป็นลำโพงที่เปิดนะเสียงมันเปิดมากทำให้เรารู้สึกได้เลยนะว่าโหนี่คือเสียงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันรายละเอียดมันดีนะด้วยความที่ว่าแค่ bookshelf แค่นี้นะครับผม ซึ่งถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับลำโพง แซด หนึ่ง ที่ผมเคยพูดไป ซึ่งตัวนั้นผมก็ชื่นชอบมากๆนะ ผมคิดว่าคนละสไตล์กันเลย ซึ่งลำโพง แซด หนึ่ง เนี่ยผมรู้สึกว่ารายละเอียดมันดี มีความกระแทกกระทั้น เบสหนัก แต่พอเจ้าตัวนี้ปุ๊บอะมันกลายเป็นว่าเสียงเปิดเสียงเป็นธรรมชาติ แล้วยิ่งโดยเฉพาะเราฟังเพลงที่มันเป็นเพลงเกี่ยวกับเสียงกีตาร์ เป็นเพลงอะคูสติก ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้กินขาดเลยนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งคือมันเป็น Silk Dome มันให้เสียงที่เรารู้สึกว่าเราฟังได้สบาย เราฟังได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ ด้วยความที่ว่าเสียงของเขาเนี่ย พอเราได้ฟังปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีมิตินะ คือเรารู้สึกได้เลยว่ามันมีชั้น มันมีขนาน มันมีชั้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตรงนี้เสียงเพลงนี้เป็นอย่างนี้ เครื่องดนตรีนี้ออกมาตอนนี้ นี่คือสิ่งที่ Pienza ให้ได้เลยนะ อันนี้ผมผมไม่ได้พูดเกินจริงนะ เพราะว่ามันคืออะไรที่ผมก็น่าประหลาดใจแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวจริงๆแล้วอ่ะอาทิตย์ที่แล้ว มีลูกค้าต่างต่างชาติเข้ามานะครับ ซึ่งเขาก็ติดตามมาจากคลิปที่ผมทำเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ เขาก็เป็นคนออสเตรเลีย แต่ว่าเขามาอาศัยอยู่ในไทยและเขาเกษียณ ซึ่งเขาก็เลยมาอาศัยอยู่ในไทย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะลูกค้าที่เข้ามาในโชว์รูมเราหลังๆเนี่ยตั้งแต่ผมทำคลิปออกไปเนี่ยต่างชาติก็เข้ามาทุกอาทิตย์นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบรับตอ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 บรับที่ดีนะ ซึ่งผมก็ถือว่าขอบคุณพวกเขานะที่เขาแบบอย่างน้อยภาษาที่ผมพูดไปเขาก็ฟังรู้เรื่องนะ อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเขาก็ได้เข้ามาเขาก็ได้มาเขามาหาลำโพงกับมาหาแอมนะครับผมซึ่งเขาอ่ะได้ฟังอ่า อ่าแอมตัว Pre-Power ของ Luxman แล้วเขาก็ได้ฟังเทียบกับตัว Borensen Raidho แล้วก็ตัว Rosso นะครับผมซึ่งเขาอะใช้ Rosso อยู่แล้ว แต่เป็นรุ่นเก่านะที่บ้าน แล้วผมก็เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยโชว์รูมเรามี Rosso ด้วยเหรอเขาบอกเขาขอลองฟังตัวใหม่ได้ไหม ซึ่งเขาก็เลยลองฟังตัวนี้กับตัวสูง ซึ่งก็คือตัว Sienna ก็เราได้มาคุยกันนะ คือเขาก็เลยบอกว่าเสียง Borensen กับ Raidho เนี่ยดีมากๆนะ เราเขาก็รู้สึกว่ารายละเอียดมันดี แต่เขาบอกว่าพอ เขาเป็นนักดนตรีนะ อย่าลืมว่าเขาเป็นนักกลอง คือเขาก็บอกว่าเขาอะเล่นกลองเป็นเป็นอาชีพเป็นอาชีพเสริมของเขาอยู่แล้ว ซึ่งมันกลายเป็นว่าเขาก็เลยบอกว่าเสียง Borensen เสียง Raidho เนี่ยดี รายละเอียดดีเบสลึกให้เบสที่กระชับ แต่เขารู้สึกว่าด้วยความที่ว่าพอเขามาฟังแต่เขาบอกว่าเขามาฟัง Rosso เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาชอบ Rosso มากกว่า มันก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าเหตุผลที่เขาผมก็ถามเขานะ ซึ่งพอผมฟังเขาก็ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็จริงแล้วเราก็ไม่ได้ว่าเขา เพราะเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เห็นด้วยแบบนั้นนะแต่มันก็ทำให้เราได้รู้สึกว่ามันมี ความหูของเขาได้ฟังเนี่ยมันความคิดของเขาเป็นยังไง ซึ่งพอเขาได้ฟังเจ้าตัว Rosso เนี่ยเขาได้พูดกับผมว่าเขาชอบเสียง Rosso มากกว่า เพราะว่า Borensen กับ Raidho เนี่ยรายละเอียดมันดีจริง ทุกอย่างมันดีจริงนะ ไม่ใช่เขาบอกว่ามันไม่ดี เขาบอกว่าเขาชอบ แต่เขาบอกว่าถ้าให้เทียบกับ Rosso เนี่ย Rosso เนี่ยพอด้วยความที่เขาเป็นอามือกลองอยู่แล้ว เวลาเราคือเสียงเพลงที่เขาเอามาเล่นเนี่ยที่เขาเปิดเนี่ยเพลงที่เขาเปิดเนี่ยเขาก็ลอง test หลายๆเพลงนะหลายๆเพลงที่เปิดเนี่ย Borresen กับ Raidho เนี่ยเขาบอกว่าเพลงที่เปิดออกมาเนี่ยเสียงมันไม่ว่าจะตีกลอง ไม่ว่าจะตีฉาบ ไม่ว่าจะเสียงกีตาร์ไม่ว่าจะเสียงอะไรรายละเอียดมันดี แต่แนวเสียงมันไปทางเดียวกันหมด ซึ่งมันจะออกแนวเป็นดิจิตอลนิดๆหน่อยๆ แต่พอมาเป็น Rosso แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเสียงมันธรรมชาติและเป็นอนาล็อกมากๆ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ชอบลำโพงที่โหเน้นไปทางไหนทางหนึ่ง แต่เขาชอบลำโพงอย่าง Rosso มาก ๆ ที่พอเราได้เล่นดนตรีดนตรีหนึ่งเราสามารถแยกเสียงแตกต่างได้ว่า นี่คือกลอง นี่คือเสียงกลอง นี่คือเสียงเครื่องดนตรีอื่น นี่คือเสียงกีตาร์ที่มันควรจะเป็นเสียงแบบนี้จริง ๆ นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ไปแบบนั้นนะใน Rosso ซึ่งเขาไม่สามารถแต่เขาไม่เขาไม่ได้แบบนั้นใน Borresen กับ Raidho อันนี้เขาก็บอก ซึ่งกลายเป็นว่าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะมาเดี๋ยวเขาจะโอนมัดจำมาของตัวตัว Rosso แต่เขาบอกว่าเขาฟังตัวนี้เขาก็รู้สึกว่าเป็น bookshelf ที่คุ้มค่านะพอเขาได้ยินราคาเนาะเพราะว่าผมก็บอกเขาไปก่อนก่อนที่เราจะเปิดตัววันนี้ แต่ตัวที่เขาสนใจคือตัว Sienna คือเป็นตัวท็อปนะ ถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เราได้นะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเราตัว Rosso เนี่ยเรามีเกือบทุกรุ่นของเขานะที่ออกมาใหม่นะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเราก็ไม่ค่อยได้เปิดตัวเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าสินค้าเราเยอะ คิวการเปิดตัวของเราก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปแต่วันนี้ผมถือว่าผมขอคุณพ่อเลย แล้วก็แอมที่เข้ากับเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่า ได้บอกไปแล้วว่าเสียงเขาเป็นยังไงหนึ่งคือเสียงเป็นธรรมชาติมากๆ ยิ่งเสียงดีดกีตาร์เนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าใสกริ้งใสมากอะ่ะจนเรารู้สึกว่าโหเนี่ยคือเสียงกีตาร์จริง ๆ แล้วก็เบสของเขาเนี่ยที่ผมอาเบสของเขาเนี่ยถามว่าลงได้ลึกไหม จริง ๆ แล้วอะ frequency ของเขาเนี่ยมันคือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง สามหมื่น กิโลเฮิร์ตซ์นะครับถามว่า ห้าสิบ เนี่ยคนอาจจะคิดว่าฟังแล้วอาจจะดูไม่เยอะ แต่พอได้มาฟังจริงๆอ่ะความเป็นจริงแล้วอ่ะเสียงเพลงที่มันต้องลงต่ำขนาดนั้นนะด้วยความที่มันเป็น bookshelf เนาะเราต้องเข้าใจตรงนี้ ผมคิดว่าเบสของเขาเนี่ยลงได้ลึกนะ ถือว่าพอมาฟังจริง ๆ เบสเขานี่ถือว่าไม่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 ผิดหวังเลยนะ ถามว่าจะให้มันแน่นแบบหนักแน่นเหมือนกับ Borresen ไม่ใช่ แต่เบสของเขาเนี่ยถือว่าเป็นเบสที่ทำให้เรารู้สึกว่าฟังแล้วเรารู้สึกว่าไม่อึดอัด ฟังแล้วมีเบส แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นลำโพงที่เรารู้สึกว่ารายละเอียดดีฟังสบาย และด้วยความที่ว่าเราสามารถฟังได้ทั้งวัน และผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนผม ตรงที่ว่าบางคนเนี่ยเพลงที่เราฟังหลาย ๆ เพลงเนี่ยเราไม่ได้ฟังโอ้โหเบสหนัก ๆ ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้แบบโอ้โหเอาฟังเพลงที่มันลงต่ำตลอด ด้วยความเป็นจริงอ่ะผมอยากให้เวลาเราเลือกฟังเพลงลำโพงนะ ถามว่าเราจะมีเพลงอยู่แล้วที่เราสามารถ test ลำโพง ซึ่งเพลง test เนี่ยเอามา test กับมันได้เลย รายละเอียดดีมาก แล้วก็ด้วยความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เสียงมันเนี่ยมีความอุ่นไปทางอุ่นนะ แต่ว่า เพลงธรรมชาติทุกวันเนี่ยเพลงที่ผมฟังก็จะเป็นเพลงเพลงตลาดทั่วไปบ้างเพลงไทยบ้างเพลงอะไรบ้าง ผมเลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วว่าการฟังเพลงมันน่าจะเป็นอะไรที่ relax ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยสามารถให้ความรู้สึกนั้นกับผมได้ แล้วเสียงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าน่าพอใจมากๆนะครับผมอ่ะก็มาถึงราคาเปิดตัวเลยแล้วกัน ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะพูดมาทั้งคลิป แต่ก็เปิดตัวราคาเนี่ยสิ้นสุดแค่เดือนนี้นะครับผมก็ราคาเต็มของเขาเนี่ยหรือราคาที่เขา retail price ที่เขาขายทั่วโลกเนี่ยรุ่น Walnut เนี่ยก็รวมขาตั้งแล้วนะ จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแต่ว่าราคาพิเศษที่เราให้เฉพาะเดือนนี้นะครับเป็นราคาเปิดตัวเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับสมาชิกของ Audio Absolute เราลดให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ไปด้วยเลย แล้วก็เจ้าตัวส่วนสีคาร์บอนเนี่ยก็ราคาเต็มอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าร้อย นะครับผม ส่วนถ้าเป็นราคาเปิดตัวของเฉพาะเดือนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับผมก็ต่างกันไม่มากนะ ระหว่างสีวอลนัทกับสีคาร์บอน แต่อย่างที่ผมบอกนะว่าเราให้ราคาคือที่ผมอยากจะพูดมากๆเลยจริงๆเนี่ยเพราะว่าพอเป็นราคาลำโพงได้ระดับนี้เสียงแบบนี้ในราคาแสนต้นๆแสนสองแสนสามรวมขาตั้ง ผมคิดว่าไม่น่าจะมีตัวไหนในโลกนี้แล้วนะ ที่ด้วยความที่ว่าผมกับคุณพ่อทำราคานี้นะครับผมผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีคู่ไหนใน bookshelf ในโลกในราคาเนี้ยที่ได้คุณภาพแบบนี้นะถึงมีก็น่าจะหาได้ยากมากๆนะอ่าแล้วก็ในช่วงท้ายนี้ผมก็จะเปิดเจ้าตัว Pienza นี้ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้สัก สอง เพลงให้ท่านผู้ชมได้ลองฟัง แล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะเข้ามาจองมาหรือจะมาฟังเนี่ยสามารถเข้ามาฟังได้เลยนะครับที่ Audio Absolute นะครับอยู่ที่ห้าง The Walk ราชพฤกษ์นะครับชั้นหนึ่งก็มาฟังได้ตลอดเวลานะครับทั้งเดือนนี้ราคานี้นะครับต้องขอย้ำแล้วก็ส่วนใครเนี่ยถ้าอยากจะดูสเปคหรืออยากจะดูสินค้าหรืออยากจะสอบถามก่อน สามารถทักมาเข้ามาที่ ไลน์ แอดของเราได้เลยนะซึ่งหลาย ๆ ครั้งจะจองจะอะไรเนี่ยทักเข้ามาใน ไลน์ ได้เลยเราตอบตลอดนะครับก็จะเป็นผมกับพนักงานอีกคนนึงแล้วก็คุณพ่อนะครับผมก็ยังไงวันนี้ผมขอจบรายการเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็พบกับผมคราวหน้านะครับสวัสดีครับ
Mm-hmm. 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 I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
I see skies of blue, clouds of white, the bright blessed day, dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.
I got a thing about looking, you being looked at too. You gonna hide to hide, you gonna move to move, and you walk on by now, and it's shaking my blues. He don't pass it around no more. He got you, he gotta rise and shine.